มี stream ไหมมีครับมีสตรีมมิ่งนะ
ใช่บัตร
มีสตรีมมิ่งด้วย
บัตรแปดร้อยห้าสิบบาท
บัตรแปดร้อยห้าสิบบาทออกไปเยอะเลยสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะใช่ไหม
ใช่ใช่
ออกไปเยอะเลยบัตรสตรีมมิ่ง แบบว่าบางคนน่าจะมาไม่ได้แล้วก็อยากดูอะไรเงี้ยก็เปิดสตรีมมิ่งซะเลย ออกไปเยอะเลย
คุณยุ่นเต็มที่มาก
I don't understand your language language เข้าไปฟังกันไป พายเก่งๆจักแล้วคารุเก่งมากครับ
พูดภาษาอังกฤษดิ ขาย ไอแฮบ ไอแหบบัตร เห็นไหมเราบอกแล้ว
เพื่อ แต่
นี่เห็นไหม
คนเป็นโรค ขยันแปะซะด้วย ยอตอปฟกด้วย อ๋อย่อมาจากนี้นี่เอง
วิน้ำเธอเหรอน้ำเธออยู่ข้างล่างนี่
ใช่
อันนี้สั่งเพิ่มเหรอ
ไม่รู้ของใครอันนั้นอ่ะอันนี้ไม่รู้ของใคร อย่างคนเป็นโรค
เออคางแหลมเออเออเออต้มหู ต้มหู มุงมิงมาก
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเธอยังไงยังไงยังไง
จะบอกเลยว่าคุณยุ่นคุณยุ่นแบบเต้นแบบดุกดิกมากเลยอะ
ใช่เปล่า
อย่างเท่
จริงปะเนี่ย
บอกเลยโคตรเท่เลย
พี่พิมพ์พี่พิมพ์
ไม่เอา
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวค่อยลงไปทีเดียว <laughs> จะฝากขอขึ้นรถ
ไม่เอา
ลายอะไรครับพี่ลายสตรอเบอรี่นี่ อ้ามองใกล้ๆน่ารักนะมองใกล้ๆเหมือนเป็นอะไรสักอย่าง อุอะอุอะอุอะใครเขาติดให้
น่าจะติดน่าจะเป็นนางฟ้านะ
อืม
นี่ก็นางฟ้า
พรุ่งนี้ขอถ่ายรูปกับพี่ยุ่นได้เปล่าพี่โซถาม
อะไรนะ
พี่โซบอกถ่ายรูปพรุ่งนี้ถ่ายรูปได้เปล่า
ซื้อบัตรยังคะซื้อบัตรยัง
ซื้อบัตรยังครับพี่โซซื้อบัตรยัง
เป็นพิธีกรก็ต้องซื้อบัตรนะงานเนี้ย
เออเขาเรียกว่า support ศิลปินนะครับเข้าใจเปล่า พี่โซพรุ่งนี้เช็คเงินนะว่าแบบว่าออกเงินออกหรือเปล่า <laughs> ไม่งั้นจะให้พี่กระเตงกัดนะ กระโดดกัดเลยนะ Tomorrow is my fan meet first fan meeting ครับ Hi there, how are you? Cute sticker. ซื้อบัตรเลย <laughs> โคตรเท่เลยซื้อบัตรมาที I can't wait for tomorrow ฉันแก่คุณแล้วเป็นฉัน สวัสดีครับ สำหรับใครที่ไม่สะดวกมาก็ซื้อบัตรออนไลน์ได้นะฮะ เปิดบัตรออนไลน์แล้วไม่กี่วันนี้เอง เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าไม่ว่างมาอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็เปิดออนไลน์ซะเลย Yes I know I buy it นะคะ Thank you Stand for yoonton Official เอ ซี ซี โอ้ thank you มากครับ Thank you so much How you were fine เดี๋ยวผมก็จะต้องกลับบ้านไปพักผ่อนเพื่อที่พรุ่งนี้ผมก็จะต้องเริ่มงานของผมแล้วนะ ตื่นเต้นสุดๆ เอาจริงก็ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นนะเนี่ยทำเล่นไป ตื่นเต้นนะเนี่ย สวัสดีครับทุกคน ตื่นเต้นสุดๆ กลับบ้านตอนไหน เนี่ยเดี๋ยวก็กลับแล้วครับ เมื่อกี้เพิ่งซ้อมเสร็จแล้วก็มาไลฟ์คุยกับชาวแก้มกลมทุกคนก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปกลับบ้านแล้วไปพักผ่อน พรุ่งนี้ก็เช้าต่อนะครับ sound check ซ้อมอะไรต่างๆ กินอิ่มยัง ยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปกิน food support ข้างล่างครับ ขอบคุณมากเลย น่ารักสุดๆ ยุ่นมียุ้ยบอกว่าเอาทุเรียนกี่ลูกรอบนี้จะเอาไปให้ไฮทัชเลยไปไฮทัชเลย โอ้สักสองสามลูกก็แจ๋วแล้วครับ Support from Malaysia. Thank you. I would like to visit Thailand. Welcome ครับ <laughs> ไปแล้วดีกว่า ฝากไว้อีกทีนะ ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรก็พรุ่งนี้งานจริงแง้วหมดแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อบัตรออนไลน์ได้ด้วย บัตรสตรีมมิ่งนะฮะ ก็ซื้อกันได้ อ่า ใครยังไม่มีก็ขอฝากอุดหนุนกันหน่อยนะฮะ ร่วมกินหมูกระทะกัน อ่า เดี๋ยวค่อยจัดอีกที <laughs> ไปแล้วนะครับ ขอตัวไปพักผ่อน และไปกินอาหารก่อนนะครับ บ๊ายบายค่ะ ชาวแก้มกลม See you tomorrow ครับ เจอกันพรุ่งนี้ฮะ หวังว่าทุกคนจะชอบ ไม่อ่านคอมเมนต์พี่เลยงอนไม่ไปแฟนนี้ละเอ้ย